คนบางคนโชคดีที่ได้ทำงานในสภาพแวดล้อมที่ดี ได้เพื่อนร่วมงานดี ทำให้รู้สึกอบอุ่นและเป็นมิตร แม้ว่าจะต้องเคร่งเครียดกับการทำงาน แต่ก็ยังรู้สึกอยากมาทำงานทุกวัน และสนุกกับการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆตลอดเวลา แต่คนจำนวนมากไม่โชคดีเช่นนั้น อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวหากคุณตกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตรนักในที่ทำงานใหม่ คุณยังสามารถทำงานได้ แม้จะอยู่ท่ามกลางความไม่เป็นมิตร และไม่ได้รับความช่วยเหลือจากคนในที่ทำงาน มาดูกันว่าคุณจะสามารถทำงานยอดเยี่ยมในสถานการณ์ยอดแย่นี้ได้อย่างไร ลืมโชคชะตาไปซะ อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงอะไรได้อย่างใจคุณ แม้ว่าสิ่งต่างๆจะไม่เป็นไปตามที่คุณปรารถนา จงยอมรับและอยู่กับความจริง เพราะเมื่อคุณยอมรับในความจริงได้แล้วก็ สมองของคุณก็จะเหลือเนื้อที่สำหรับไว้คิดหาทางออก ได้ดีกว่าจมอยู่กับการคร่ำครวญถึงชะตากรรมของตน เริ่มที่ตัวคุณ อย่ารอให้นายจ้างหรือหัวหน้าเป็นฝ่ายเริ่มต้นพูดถึงผลการทำงานของคุณ และสิ่งที่พวกเขาคาดหวังจากการทำงานของคุณ ควรหมั่นตรวจสอบการทำงานของตัวเองเป็นประจำ และเอ่ยปากขอความคิดเห็นจากหัวหน้าของคุณถึงสิ่งที่เขาคาดหวัง เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นด้วยตัวคุณเอง พยายามสร้างสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ในบรรดาเพื่อนร่วมงานทั้งหมด คงต้องมีสักคนที่เป็นมิตรกับคุณ คนที่สามารถให้คำแนะนำต่างๆได้ ซึ่งเขาอาจมีส่วนช่วยให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้น และนั่นก็ส่งผลต่อผลงานที่ดีขึ้นด้วย ให้เครดิตกับเพื่อนร่วมงาน ให้เครดิตกับเพื่อนร่วมงานด้วยเสมอเมื่อทำงานร่วมกัน ควรคำนึงเสมอการทำงานไม่ควรมุ่งแต่แข่งขันและเอาชนะกัน เราจะชนะก็ต่อเมื่อเพื่อนเราชนะ และเราทุกคนคือผู้ชนะด้วยกัน ไม่หยุดเรียนรู้ ความรู้ที่ไม่มีการพัฒนา นับวันก็ยิ่งล้าหลังและไร้ค่า คุณจึงไม่ควรหยุดเรียนรู้ แม้ว่าคนอื่นๆ สภาพแวดล้อมจะเป็นเช่นไรก็ตาม จะสมดุลในชีวิต ในสภาพแวดล้อมของการทำงานที่คุณประสบพบเจออยู่นั้น หากคุณไม่จัดการชีวิตตัวเองให้สมดุล โอกาสล้มเหลวมีค่อนข้างมาก คุณจึงควรระมัดระวัง อย่าให้งานเบียดบังชีวิตส่วนอื่นๆของคุณเชียวละ จัดเวลาสมาคมหลังเลิกงาน จัดเวลาสำหรับทำกิจกรรมร่วมกันกับหมู่พนักงาน เพื่อผ่อนคลายความเครียดและสร้างเสริมสร้างทีมเวิร์ก ทั้งนี้ในหลายบริษัทอาจมีการเล่นกีฬาร่วมกัน การรับประทานอาหารร่วมกัน เป็นต้น ซึ่งคุณไม่ควรพลาดการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งด้วย เรียนรู้ความผิดพลาด การทำงานย่อมเกิดความผิดพลาดกันได้ จงซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ยอมรับและแก้ไขในข้อผิดพลาดเหล่านั้น จดจำเป็นบทเรียน และพยายามอย่าให้เกิดขึ้นซ้ำอีก ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็ตาม หากคุณรักในสิ่งที่คุณทำ คุณจะสามารถทำมันได้ดี และผ่านพ้นอุปสรรคนานับประการได้สำเร็จ แต่หากคุณไม่ได้รู้สึกสนใจในสิ่งนั้น จงอย่าเสียเวลาไปกับมัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตาม ต้องมั่นใจว่าคุณเลือกที่จะทำในสิ่งที่เหมาะสมกับคุณอย่างแท้จริง